สวัสดีค่ะเด็กๆป .2 นะคะ วันนี้มาทำแบบฝึกหัดภาษาพาทีหน้า ทักษะภาษาหน้า 21 นะคะ เราต้องไปอ่านภาษาพาทีนะคะก่อนนะคะ เราถึงจะทำได้ เป็นเรื่องครัวป่านั่นเองนะคะ ข้อ 2 บอกว่าเขียนเรียงลำดับเหตุการณ์ จากเรื่องครัวป่านะคะ เหตุการณ์ที่1นะคะ พ่อกำลังทำปลาอบดิน เหตุการณ์ที่2นะคะ ทุกคนเปิบข้าวจากกระทงใบตองตึง เหตุการณ์ที่3นะคะ ขบวนช้างออกเดินทางไปทำงาน อันไหนจะเกิดขึ้นก่อนกันนะคะ เรามาเรียงไปพร้อมกันเลยนะคะ เหตุการณ์ที่1ก็คือ ขบวนช้างออกเดินทางไปทำงานนะคะลูก ต่อไปออกเดินทางแล้วยังไงต่อคะลูก ต่อไปก็พักกินข้าวใช่ไหมคะ พักกินข้าว พ่อก็บอกว่าจะทำปลาอบดิน เหตุการณ์ที่2ก็จะเป็นพ่อกำลังทำปลาอบดินนั่นเองนะคะ และเหตุการณ์สุดท้ายนะคะ หลังจากทำปลาอบดินเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นเหตุการณ์นี้ทุกคนเปิบข้าวจากกระทงใบตองตึงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเขียนพร้อมกันเลยนะคะลูก ทีนี้เรามาเรียงลำดับกันเลยนะคะ คุณครูเขียนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียงให้เหมือนเมื่อกี้ที่พูดไปนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะลำดับเหตุการณ์ที่1ก็คือ ขบวนช้างออกเดินทางไปทำงานนะคะ 2 พ่อกำลังทำปลาอบดิน และเหตุการณ์ที่3นะคะ ทุกคนเปิบข้าวจากกระทงใบตองตึง ครูลงมาเขียนข้างล่างนะคะ เพราะว่าบรรทัดมันไม่พอนะคะ ถ้าของเด็กๆเขียนพอก็เขียนต่อไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้จบแค่นี้นะคะ รอหน้าต่อไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ